สวัสดีครับ อันนี้จะพามาดูบ่อปลาคราฟบ่อเล็กนะครับ ที่ผมเลี้ยงไว้ ก็ บ่อไม่กว้างเท่าไหร่นะครับ อันนี้แนวกว้างตรงมาเงี้ย3 เมตรครับ แล้วก็ มางี้เมตรครึ่ง เมตรครึ่ง ก็ ความลึกแค่ ระดับหัวเข่านะครับ ผมไม่ได้ทำบ่อลึกมากครับ บ่อนี้ก็ทำมาประมาณ2 ปีแล้วครับ ตั้งแต่เลี้ยงมา ไอ้เจ้าพวกนี้ก็ ตั้งแต่ตัวเล็กๆนะ ซื้อมาตัวละ20 บาทครับ ตอนนี้ดูดิ เท่าแขนนะ ก็เลี้ยงง่ายครับ ใครบอกว่าเลี้ยงปลาเลี้ยงยากมันอยู่ที่เราเข้าใจนะครับ เลี้ยงปลาต้องเลี้ยงน้ำให้เป็นนะครับ น้ำที่ใช้ผมก็ใช้นี่เลย ประปาน้ำก๊อก ไม่ได้ผ่านกรองไม่ได้ผ่านเลยครับ เพราะประปาที่บ้าน ไม่มีคลอรีนนะครับ ปลาก็สุขภาพแข็งแรงดีครับ ชุดนี้เลี้ยงมา2 ปีแล้วครับ รอด แข็งแรงปลอดภัยดีครับ ในระบบของผมนะครับ ก็จะมี ปั๊มน้ำ1 ตัวนะครับ ปั๊มน้ำตัวนี้ผมใช้50 วัตต์ครับ ของโซนิก ก็ ไม่แรงมากครับ แต่ประหยัดไฟครับตัวนี้ ก็เราไม่ได้ใช้ อะไรมากมายนะครับ จะมี skimmer 1 ตัว ไว้ดูด ผิวน้ำนะครับ แล้วก็ ข้าง ดูดก้นพื้นก็ปล่อยดูดแบบธรรมดาเลยครับ ปล่อยนะครับ บ่อก็จะยาวไปโน่นนะครับ 3 เมตร ก็มาดูระบบกรองนะครับ ระบบกรองก็จาก ตัวปั๊มน้ำครับ ดูดผิวหน้าน้ำดูดก้นอ่างนะครับ ขึ้นมาผ่านท่อนี้ เข้ากลางถัง ก็จะปล่อยครับ ในนี้จะมี เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ ชั้น ผมใช้อยู่3 อย่างครับ ข้างล่างก็จะเป็น มุ้งเขียวครับผ้าสแลน แบบนี้ครับ แต่เป็นสีเขียว ซ้อนๆกันแล้วก็ ใส่ไปเยอะๆเลยครับ ไม่ต้องใช้อะไรมาก แล้วก็กรองละเอียดใช้เป็นใยแก้วสีขาวครับ ก็อันนี้ก็ล้างได้ 2-3 ครั้งครับ จะดูถ้าสกปรกก็ออกมาล้างได้นะครับ พอผ่านถังนี้ ไปถังที่สองนะครับ ถังที่สองเปิดให้ดูแบบเร็วๆเลยนะ ไม่ได้เตรียมอะไรเลย ถังที่สองก็ น้ำสะอาด ผ่านจาก นี่นะครับลงไป สู่ก้นถัง แล้วก็เข้าถังที่สองครับจากตูด ข้างล่างจะเป็น อะไรนะหินภูเขาไฟครับก็ใส่ไว้เฉยๆครับให้แบคทีเรียอยู่ก็เอานู่นครับ ก็ใช้ได้ ก็ปล่อยออก ตรงนี้หนึ่งจุด แล้วก็ต่อท่อลงไปอ้อมด้านหลังก็ ไปออกฝั่งโน้นนะครับ หนึ่งจุด ถึงระบบออกซิเจนปลานะครับผมใช้เป็น ปั๊มที่มีสำรองไฟนะครับ ของอะไรนะ อ่านว่าอะไรเฮลลี่หรือไง เฮลลี่ CP60 นะครับตัวนี้จะเป็น ปั๊มที่มีแบตในตัวครับสำรองไฟ ป้องกันเวลา ไฟดับนี่ก็อยู่ได้ประมาณ 7-8 ชั่วโมงครับสบายครับระหว่างรอนั้นเราไม่ต้องไปห่วงเรื่องปลาเลยรอดครับ ก็จะเปิดประมาณนี้เปิดอยู่2มุมครับมุมโน้น นะครับ ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้ครับงบประมาณก็ เบ็ดเสร็จผมรวมเลยนะหมดนี่ประมาณใช้งบประมาณ 10,000 รวมอุปกรณ์ทุกอย่างรวมซื้อปลา ทุกอย่าง ครบเลย อันนี้ตอนแรกผมทำเป็นน้ำตกแต่ตอนนี้ทำเป็น เลี้ยงปลาหางนกยูงไปแล้ว เพาะไว้เล่นๆนะครับ ก็ ส่วนบ่อนี้มันจะอยู่ในโซนของร้านอาหารผมนะครับ ก็จะมีพวกเด็กๆนะครับชอบเล่น <coughs> แต่อันเนี้ย รั้วนี้ก็ ทำตอนซื้อปลามาใหม่ๆครับเพราะ ปลาตัวเล็กตอนแรกๆมันจะโดดครับกลัวมันโดดออก พอมันตัวใหญ่เราก็ไม่ได้เอาออกแล้ว ปล่อยไว้อย่างนี้เลยครับ ข้อดีอย่างหนึ่งก็กันเด็กๆครับเด็กตัวเล็กๆอ่ะตัวประมาณนี้ จะได้ไม่เอามือลงไปเล่นในน้ำครับ ป้องกันเชื้อโรคด้วย เลี้ยงยากไหมอาหาร ที่ผมใช้ก็อาหารเม็ดทั่วไปครับตามท้องตลาดแต่ไม่ใช่อาหารปลาดุกนะเคยใช้อาหารปลาดุกแล้วน้ำเน่า อย่าไปใช้ครับ เลี้ยงปลาก็ ลงทุนหน่อยครับ ให้ปลา อยู่ดีๆหน่อย ปลามันก็จะกลัวคนหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูภาพใต้น้ำนะครับว่าปลาเป็นยังไงครับ สงสัยอะไรก็เม้นสอบถามผมได้นะครับ ว่า อะไรทำยังไง ขั้นตอนเป็นยังไงครับ ก็ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบายครับ